คุณเคยสงสัยไหมว่า ถ้าเราขี้เกียจ ทำไมเราถึงขยันไถโทรศัพท์
การผลัดวันประกันพรุ่งอาจเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆ ติ๊ก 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 <sighs> เดี๋ยวค่อยทำละกัน คุณมีงานสำคัญที่ต้องทำกองอยู่ตรงหน้าใช่ไหมครับ แต่ทำไมมือมันถึงหยิบมือถือขึ้นมาไถดูคลิปแมว ทำไมเราถึงลุกไปจัดโต๊ะ ไปชงกาแฟ ทำทุกอย่างยกเว้นงานนั้น แล้วเราก็จบวันด้วยการด่าตัวเองว่าทำไมฉันขี้เกียจแบบนี้ เคยสงสัยไหมครับ ถ้าเราขี้เกียจจริง ทำไมเราถึงขยันไถมือถือ หรือเล่นเกมได้เป็นชั่วโมง ความจริงคือ การผลัดวันประกันพรุ่งไม่ใช่ความขี้เกียจครับ และไม่ใช่ปัญหาการบริหารเวลาด้วย แต่มันคือปัญหาเรื่องการจัดการอารมณ์ครับ หรือ emotional regulation ครับ สมองของเรามองงานยากๆ หรืองานที่น่าเบื่อว่าเป็นภัยคุกคามครับ มันกลัวความรู้สึกอึดอัด กลัวทำไม่ได้ หรือว่ากลัวโดนวิจารณ์ สมองส่วนอารมณ์ หรือ limbic system ครับ เลยสั่งให้เราหนี หนีไปหาอะไรที่ทำและรู้สึกดีทันที เช่นการดูคลิปตลก เพื่อปลอบใจตัวเองจากความเครียดนั้นครับ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วจะแก้ยังไง เราต้องเลิกขู่สมองครับทำให้งานนั้นดูไม่อันตราย ลองใช้กฎ 2 นาทีดูครับ บอกสมองว่า ฉันจะทำสิ่งนี้แค่ 2 นาทีเท่านั้น แล้วจะเลิก ฉันจะอ่านหนังสือแค่ 2 นาที จะใส่รองเท้าวิ่งเฉยๆ เมื่อเป้าหมายมันเล็กและสั้นแค่ 2 นาที สมองจะเลิกกลัว และข่าวดีคือ พอเราได้เริ่ม ซึ่งเป็นส่วนที่ยากที่สุด ส่วนใหญ่เรามักจะทำต่อจนจบเองโดยอัตโนมัติครับ จำไว้นะครับ คุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณแค่กำลังกลัวความอึดอัด แค่หลอกสมองให้เริ่มทีละนิด แล้วความกลัวนั้นจะหายไปเองครับ